สวัสดีครับผมวุฒิกร สวนน้ำธารคีรีครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็หลังจากไฟต์ที่แล้วก็เป็นเดือนครับ
อืมเขาซ้อมเลยนะก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวนน้ำธารคีรีครับ
ก็อยู่ที่กระบี่
ครับแล้วก็ไปเก็บตัวที่ขุนศึกมวยไทยครับ
ที่เดิมเลย อืมมีใครเป็นผู้บังซ้อมมั้ง
ก็อยู่ที่สวนน้ำก็มีเพชรแสนชัยพวกนี้ดีกว่าครับไปอยู่นู่นก็มีฝรั่งเลย
อืม อ๋อเอาตัวใหญ่ฝรั่งช่วย
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอดอกไม้ป่า
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันด้วย
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่
ศึกษาเกี่ยวกับต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มัดอันตรายครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็คุมไว้ก่อนครับแล้วก็
อ่าคือเหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วไปแก้ไขวุ้ยเดียวแต่วันนี้ต่างสิบต่างสายด้วย
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่
คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า
ครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยไว้กับ
ฤทธิเดชครับ
ที่เป็นไงบ้าง
สุราษฎร์ครับ แพ้ครับ
พาแพ้คะแนนเหรออันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ใช่ครับ ช่างต่อยนะครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองจุดห้า
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักเลย
เกินจุดสอง
จุดสองผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับ ครับ สมบูรณ์เต็มร้อย
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่แล้วเอาชนะกับค่ายเลยนะคุมมากี่กิโล
ก็สี่ห้าโลได้
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
ร้อยไป
คนจังหวัด
กระบี่
เด็กกระบี่เอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ครับ ฝากพี่น้องครับวันนี้ครับวุฒิกร สวนน้ำธารคีรีครับจะทำเต็มที่แน่นอนครับ
พร้อมเอาชนะนะอ่ะวันนี้ขอโชคดีนะครับ
ครับครับ
ไป